สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Story anime กับข้อมูลความรู้ในจักรวาล Fate ซีรีส์กันนะครับ สำหรับข้อมูลที่ได้นำมาทำในคลิปนี้คือข้อมูลของ Fate Requiem ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เหตุการณ์ Fate Requiem นั้นเริ่มต้นจากการเกิดสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดขึ้นมากมายพร้อมกันทั่วโลกเมื่อ สิบสี่ ปีก่อน Fate Requiem กล่าวกันว่าเป็นสงครามที่ฆ่าชีวิตมนุษย์ไปมากมายไม่มีประเทศใดที่รอดพ้นจากสงครามในครั้งนี้ พื้นที่ส่วนใหญ่บนโลกถูกทำลาย ระดับน้ำในมหาสมุทรสูงขึ้นอย่างมากทำให้เกิดน้ำท่วมโลก ในช่วงก่อนสงคราม สงครามจอกศักดิ์สิทธิ์มากกว่า สามสิบ ครั้งได้เกิดขึ้น ในตอนแรกสงครามจอกถูกปิดบังเป็นความลับ แต่ไม่นานสงครามจอกก็ถูกเปิดเผยสู่คนทั่วโลก ทำให้เกิดสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ตามมาอีกมากมายจนไม่อาจนับได้ เหล่ามนุษย์ได้เข้าสู่จุดที่ไม่อาจหวนกลับมาเป็นเช่นเดิมได้ โดยในสนามรบครั้งแรกเกิดขึ้นที่แหลมคานาเวอรัลในรัฐฟลอริดา ซึ่งเป็นที่ตั้งของนาซาซึ่งกลายเป็นสถานที่รกร้างที่เต็มไปด้วยร่องรอยจากการต่อสู้ ผู้ชนะในสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์จากสถานที่ต่างๆ ก็เริ่มไปสู้กับผู้ชนะสงครามจอกจากที่อื่นๆ เพื่อครอบครองจอกให้มากขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นสงครามที่ไม่มีวันจบสิ้น แต่แล้วชิโตเซะมานาซุรุ ได้ยุติสงครามครั้งนี้ลงเธอได้ขอพรต่อจอกศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้จอกนั้นกระจายไปฝังอยู่ในใจของมนุษย์ทุกคน เพื่อยุติสงคราม โลกหลังจากสงครามโตเกียวกลายเป็นเมืองร้างที่ไม่สามารถเข้าถึงได้เรียกว่า Nature World เมืองแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นใหม่โดยใช้จอกศักดิ์สิทธิ์ และกลายเป็นเมืองใหม่ที่มีชื่อว่าเมืองโมเสก ที่ผู้รอดชีวิตจากสงครามมารวมกัน หลังจากการยุติสงครามของชิโตเซะ การขอพรของเธอนั้นทำให้มนุษย์ที่เกิดมาจะมีจอกศักดิ์สิทธิ์อยู่ในใจของตนเอง และแต่ละคนจะสามารถอัญเชิญ servant ของตนเองได้ โดย servant ที่ถูกอัญเชิญมาจะเป็นคนใดนั้นจะถูกเลือกตามความเข้ากันได้ของ master และ servant มนุษย์ในยุคหลังสงครามจะไม่ตายด้วยความชราหรือเจ็บป่วย แต่ก็สามารถถูกฆ่าได้ ทุกคนจะมี command spell ที่สามารถเปลี่ยนอายุของร่างกายได้ตามใจชอบ โดย command spell เมื่อใช้หมดไปแล้วก็จะกลับมาเองเมื่อเวลาผ่านไป มีเพียงชิโตเซะเท่านั้นที่เธอเป็นเพียงคนเดียวที่ยังมี command spell แบบเก่าอยู่ ที่หากใช้แล้วจะหายไปอย่างถาวร โดยเนื้อหาหลักจะเป็นเรื่องราวของอุซุมิเอริส เด็กสาวผู้ที่เกิดมาโดยไม่มีจอกศักดิ์สิทธิ์ เธอนั้นได้พบกับ servant คนสุดท้ายที่ถูกอัญเชิญมาบนโลก ทำให้ชะตากรรมของเธอนั้นเปลี่ยนไปตลอดกาล ตัวละครหลักของเนื้อเรื่อง เอริส อุซึมิ ตัวเอกของเรื่องเธอทำหน้าที่เป็นผู้กำจัด Servant ที่แหกกฎที่จอกกำหนดไว้ เธอนั้นเก็บซ่อนความรู้สึกโกรธเหล่า Master และ Servant อยู่ตลอดเวลา เพราะในยุคสมัยที่ทุกคนมี Servant และจอกเป็นของตนเอง แต่เธอนั้นกลับเกิดมาโดยไม่มีสิ่งใดเลย ต่อมาเธอได้พบกับ Voyager และได้ทำสัญญาทำให้เขานั้นกลายเป็น Servant ของเธอ เอลิสเป็นคนที่หวง Servant ของเธอมาก โดยเธอนั้นเคยได้พูดว่า Servant ของฉัน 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 ของฉันเท่านั้นไม่มีใครอื่น ในอีเวนต์ Fate Requiem ของ Fate Grand Order เธอรู้สึกอารมณ์เสียเมื่อนึกถึงฟูจิมารุที่ขโมย Voyager ไปจากเธอ Voyager Servant ของเอลิส โดยตัวตนที่แท้จริงของ Voyager คือยานสำรวจอวกาศ Voyager ที่ถูกส่งไปยังอวกาศในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งในปัจจุบันมันยังคงลอยไปเรื่อยๆผ่านทะเลแห่งดวงดาว Voyager ใน Fate Requiem คือ Servant คนสุดท้ายที่จะถูกอัญเชิญมาบนโลก และหลังจากที่เขาถูกอัญเชิญมา มนุษย์ที่เกิดมาจะไม่มีจอกอยู่ในใจ รวมทั้งจะไม่มี Servant ตนใดถูกอัญเชิญออกมาได้อีก Voyager ปรากฏตัวมาในรูปร่างของเด็กแปดขวบ ผมสีบลอนด์จนเกือบขาว นัยน์ตาสีฟ้าและผิวสีซีด สวมเสื้อผ้าฝ้ายสีขาวและกางเกงขาสั้น สวมรองเท้าบูทสีทอง เขานั้นครอบครอง Noble Phantasm ที่มีชื่อว่า Pale Blue Dot เป็น Noble Phantasm ที่แสดงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์จริง โดย Pale Blue Dot เป็นจุดสีฟ้าเล็กๆ ที่ถูกถ่ายโดยยานสำรวจ Voyager ที่ห่างจากโลกไป หกพัน ล้านกิโลเมตร โดยแสดงถึงสถานที่ที่เขาเคยจากมาภายในจุดเล็กๆ มีเพียง ศูนย์จุดหนึ่งสอง พิกเซล ถ่ายทอดถึงความรู้สึกของผู้สร้างที่ส่งเขาออกสู่การเดินทางอันไร้จุดจบสู่ห้วงอวกาศที่กว้างใหญ่ คาริน Master ของคิโจโคโย เธออาศัยอยู่ที่ชิบูย่า แต่เธอจะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ที่อากิฮาบาระ เพราะพ่อแม่ของเธอนั้นไม่ชอบ Servant ที่มีรูปร่างแปลกประหลาดอย่างคิโจ เธอนั้นเป็นเด็กสาวอายุ สิบสี่ ปี มักจะสวมชุดว่ายน้ำใต้เสื้อผ้าปกติ เธอเป็นเพื่อนของเอลิสที่มักจะอยู่ด้วยกันตลอดเวลา คิโจโคโย Servant ของคาริน มีชื่อเรียกโดยคารินว่าโมมิ ผู้มาจากตำนานของทางญี่ปุ่น โดยเธอนั้นถูกเล่าว่าเป็นผู้นำกลุ่มโจรที่ต่อต้านราชสำนัก หรือไม่ก็ผู้สอนให้ชาวบ้านในหมู่บ้านที่เธออยู่อ่านเขียนได้ และคอยรักษาผู้คนที่เจ็บป่วย เธอนั้นปรากฏตัวมาในรูปร่างคล้ายไดโนเสาร์ สวมชุดสีขาวมีนิสัยอ่อนโยน เธอไม่ชอบให้คนอื่นเรียกว่าโมมิจิ แต่เธอจะพอใจหากเรียกเธอว่าโมมิเหมือนที่คารินเรียก โคโยครอบครอง Noble Phantasm ที่มีชื่อว่าโมมิจิการิ เป็นการปลดปล่อยความแค้นเพื่อพุ่งเข้าโจมตีศัตรูอย่างบ้าคลั่ง โคโฮรุ Master ของกาลฮัตอัลเทอร์ เธอนั้นปรากฏตัวมาโดยสวมเครื่องแบบของสมาคมจอมเวท ดูภายนอกเธอจะเหมือนเด็กประถมอายุสิบขวบ กาลฮัตอัลเทอร์ Servant ที่เป็นวีรชนจากตำนาน สิบสอง อัศวินโต๊ะกลม โดยเขาเป็นกาลฮัตที่อยู่ในโลกที่ล้มเลิกการค้นหาจอก กาลฮัตมีผิวสีซีดสวมชุดเกราะสีดำทั่วตัว เขาเป็นคนเจ้าเล่ห์และมักล้อเลียน Master อยู่ตลอด แต่ก็ยังเป็น Servant ที่ภักดี Noble Phantasm ที่เขาครอบครองนั้นยังไม่เปิดเผย ชิโตเซมานาซึรุ master ของลูเซียสลองกินุส เธอเป็นยายของเอลิส แต่ด้วยเวทมนต์ทำให้เธอนั้นไม่แก่ลง เธอและลูเซียสได้ร่วมมือกันยุติสงครามครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อ สิบสี่ ปีก่อน เธอปรากฏตัวมาในรูปร่างที่อายุประมาณ สิบเก้า ปี สวมชุดนักเรียน เธอเป็นคนที่สุภาพเรียบร้อยแต่ก็ดูเจ้าเล่ห์ ลูเซียส ลองกินุส servant ของชิโตเซ นายทหารผู้แทงหอกบนร่างของพระเยซูที่ถูกตรึงกางเขน เขานั้นเป็น servant ที่แข็งแกร่งที่สุดในเมืองโมเสก ลูเซียสปรากฏตัวมาในร่างของชายหนุ่มรูปร่างใหญ่เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อสวมชุดเกราะสีเงินขอบทอง สวมเสื้อสีแดงเข้มถือโล่ขนาดใหญ่ ลูเซียสเป็นคนที่เอลิสเคารพมากเพราะเธอรู้จักเขามาตั้งแต่เด็ก เขาครอบครอง Noble Fencing ที่มีชื่อว่าหอกศักดิ์สิทธิ์ลองกินุส หอกทหารด้ามยาวตามแบบของหอกทหารโรมัน โดยหอกนี้จะถูกเรียกชื่อว่าหอกแห่งชะตากรรม โดยความสามารถนั้นถูกอธิบายเพียงว่าเป็นหอกที่มีพลังมหาศาลที่สามารถเจาะทะลวงการป้องกันทุกอย่างได้ นาซัมบิ servant class caster เทพีผู้สูงศักดิ์ของชาวบีลีแห่งคองโก ซึ่งครั้งหนึ่งเธอเคยเป็นจักรพรรดินีผู้ยิ่งใหญ่และเป็นมารดาของทุกชีวิต นาซัมบิปรากฏตัวมาในรูปร่างของเด็กสาวผมสีเงินและผิวสีเข้ม เธอมีความสามารถในการเปลี่ยนผู้อื่นให้กลายเป็นซอมบี้ด้วยเวทมนต์วูดู ซึ่งซอมบี้เหล่านี้สามารถแพร่กระจายเชื้อไปสู่คนอื่นๆ หรือแม้แต่ servant ได้ด้วยการสัมผัส อนูบิส เทพเจ้าจากตำนานอียิปต์และหนึ่งในตัวร้ายของเรื่อง เขาปรากฏตัวมาในรูปร่างเหมือนหมาจิ้งจอกที่มีความสามารถในการอัญเชิญสัตว์มายาอัมมิสออกมาได้ ครับก็จบกันไปแล้วครับกับข้อมูลของ Fate Requiem แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดี